คุณหมอเตือนอย่าประมาทกับประโยคสั้นๆของเบิร์ดแฟนแตงโม จากกรณีงานไว้อาลัยของแตงโม งานนี้ทำเอาพี่เอสุภชัยกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แตงโมจากเร็วเกินไป บอกร้องไห้ทุกวัน กำลังจะเข้าไปช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่ยังไม่สำเร็จ เผยไม่ขอรับเงินช่วยค่าจัดงาน ตนและอ้ำยินดี และเต็มใจทำให้ดีที่สุด พร้อมบอกเคยมีการฝากฝังถึงเบิร์ดไว้จริงๆและสำหรับเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโม ไม่ขออะไรเสร็จงานแตงโมก็จะรีบไปทันที และมีช่วงหนึ่งที่เบิร์ดเดินออกมาร้องไห้ ระหว่างพิธีอาลัยแฟนสาว สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในงานเป็นอย่างมาก โซเชียลต่างก็เป็นห่วงเบิร์ด เพราะคำพูดของเบิร์ดบอกว่าเสร็จงานจะไปทันที ซึ่งจากคำพูดของเบิร์ดทำให้หลายๆคนรู้สึกเป็นห่วง จนกระทั่งเฟซบุ๊กของคลินิกสุขภาพจิตนายแพทย์เจษฎาได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเสร็จงานก็จะไปแล้วอย่าประมาทกับประโยคสั้นๆประโยคนี้ ขอวิงวอนญาติสนิทคนใกล้ชิดช่วยดูแลเฝ้าระวังให้ดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ